ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลง
โอ๊ยได้ยินแล้ว จะกดทำไมตั้งหลายทีเนี่ยรู้บ้างหรือเปล่ากดกิ่งแบบนี้มันเปลืองไฟ สวัสดีค่ะคุณพี่โอ้ยวันนี้มาถึงบ้านเลยมีอะไรคะ
เมื่อไหร่เธอจะจ่ายค่าเช่าบ้านกับเงินที่ยืมฉันไปสักที ถ้าเธอไม่จ่ายฉันจะให้เธอออก
คุณพี่ใจเย็นๆนะคะ ฉันไม่มีจริงๆอะค่ะ ขนาดค่าน้ำค่าไฟก็ยังไม่มีจ่ายมันจะมาตัดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ ถ้ามีเมื่อไหร่อะจะรีบโอนให้ทันทีเลยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
จะไม่มีได้ยังไง ในเมื่อลูกเธอก็มีงานมีการที่ดีทำ
ลูก ยี่หนอนน่ะเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ฉันเห็นนะว่ายายหนอนลูกเธอเนี่ยทำงานอยู่ที่โชว์รูมรถ งานดีเงินก็ดีทำไมมันไม่มีเงินมาให้แม่มันใช้หนี้เหรอ
โชว์รูมโชว์รูมที่ไหนอะ
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะคะ หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะ ยิ้มนะคะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณน้อง เอ่อ น้องคะ สวยๆอย่างน้องเนี่ย ไม่น่ามาทำงานอุดอู้อยู่ในโชว์รูมนี้เลยนะสนใจไปเป็นนางแบบในสังกัดพี่ไหม สังกัดพี่อะปั้นดังมาหลายคนแล้วนะ และอีกอย่างสังกัดพี่อะมีงานหลากหลาย ถ้าวันไหนอะไม่มีเดินแบบถ่ายแบบพี่ก็มีงานอย่างอื่นป้อนให้น้องอีก บางงานแต่งตัวสวยๆไปนั่งทานข้าวแป๊บเดียวเองอะน้องได้ละสามสี่หมื่น
ไม่เป็นไรค่ะพี่ หนอนไม่สะดวกงานแบบนี้ ขอบคุณมากนะคะ
ใจเย็นๆสิคะน้อง มันไม่ใช่งานอย่างที่หลายคนเข้าใจนะคะ เนี่ยพอมีคนทำไม่ดีไว้อะพี่หาเด็กยากเลยเข้าใจผิดกันไปหมด น้องคะน้องมีสิทธิ์เลือกค่ะว่าน้องอ่ะจะทำงานแค่ไหนยังไง อีกอย่าง พี่อ่ะไม่ได้ชวนใครง่ายๆนะคะ ที่พี่ชวนน้องเนี่ยเพราะพี่เห็นว่าน้องขยันแล้วก็ตั้งใจทำงาน เลยอยากช่วยน้องอ่ะหารายได้พิเศษ ลูกค้าพี่เนี่ยนิสัยดีๆแล้วก็ วี ไอ พี ทั้งนั้นเลยนะคะคุณน้อง
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะพี่ ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะน้องๆคะแป๊บหนึ่งค่ะยังไงลองตัดสินใจดูนะคะ เปลี่ยนใจเมื่อไหร่โทรหาพี่ได้ทุกเมื่อค่ะ พี่พร้อมรับสายตลอดเวลา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เชิญค่ะ
เปลี่ยนใจอ่ะก็โทรหาพี่ได้ทุกเมื่อนะคะน้อง
หนอน หนอนหนอน หายไปไหนมาลูกแม่อุตส่าห์รอหนอนตั้งนานนี่ หนอนมาทำงานอยู่ที่นี่เหรอลูกเหรอ
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดี ยังไงหนอนก็ไม่กลับ
อืม อีลูกเนรคุณฉันอุตส่าห์เลี้ยงแกมานะดันหนีไปกับผู้ชายดูสิที่มาทำงานสบายมีห้องแอร์แบบเนี้ยเห็นแก่ตัวปล่อยให้แม่ลำบากอยู่คนเดียวกลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยไม่กลับยังไงหนอนก็ไม่กลับหนอนจะกลับไปให้แม่ทำลายชีวิตหนอนอีกทำไมปล่อย
ฉันเนี่ยนะทำลายชีวิตแกฉันอุตส่าห์หาเสียหาผู้ชายดีๆมาให้แกอยู่กินอย่างสบาย กลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้เลยไม่กลับปล่อย อุ้ย อุ้ย อุ้ยลูกเนี่ยละคุณทำร้ายฉันเหรอจะแจ้งความซะเลยนี่ ฮะ
อยากจะแจ้งก็แจ้งไปเลย หนอนจะได้แจ้งความกลับ เรื่องที่หนอนโดนแม่วางยาให้ผู้ชายข่มขืนจากคนที่บอกว่าเป็นแม่ของหนอนนี่แหละ
นอนอีนอน นางนอน ไม่จริงนะคะไม่ใช่เรื่องจริงเลยค่ะนอนเดี๋ยวนางนอนรอฉันก่อน นอน นอนเดี๋ยวนี่นอนนี่นอนนางนอนนางนอนกลับมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย ถ่อไว้ ทันอยู่แล้วเชีย
ผมมาหาเซลล์ที่ชื่อหนอนครับ
อ้าวหนอนไม่ได้บอกเหรอคะว่าเขายื่นใบลาออกไปตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะ
ลาออก
ใช่ค่ะลาออกค่ะ
เขาเพิ่งมาสมัครงานไม่ใช่เหรอครับทำไมเขารีบลาออกจัง
เออ คือเมื่อวานแม่หนอนมาที่นี่ค่ะแล้วก็ทะเลาะกันใหญ่โตเลย หนอนก็เลยยื่นใบลาออกเมื่อเช้าค่ะคงไม่อยากให้คุณแม่มาทะเลาะที่นี่อีกค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่นี่รับสมัครพนักงานใหม่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่รับสมัครพนักงานใหม่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่เต็มค่ะ ไม่รับค่ะ
เกม ทำไมมานั่งมืดๆอยู่ตรงนี้ล่ะ มีอะไรหรือเปล่า
คืนก่อน แม่เขาเห็นเกมไปนอนที่ห้องพี่หนอนอ่ะ เขาเลยไม่สบายใจ แต่เกมพยายามบอกแม่ไปแล้วนะ ว่าเกมจะไม่ไปนอนอีก แต่เขาก็ไม่ยอม แล้วเขาก็ยังฝากมาบอกพี่อีกว่าให้พี่ย้ายไปอยู่ที่อื่น
ได้ งั้นพี่ออกไปอยู่ที่อื่นก็ได้
แต่เกมบอกแม่ไปแล้ว ว่าเกมจะไปอยู่กับพี่หนอน แต่แม่เขาก็ไม่ยอม เกมก็เลยทะเลาะกับแม่ แม่เขาก็เลยยื่นคำขาด ว่าจะไม่ให้เงินเดือน ไม่ให้ค่าเทอม แล้วแม่ก็ยังพูดอีกว่า ถ้าเกมออกจากบ้าน ก็ไม่ต้องเรียนอีก
นี่พี่ทำทุกอย่างตามใจแม่เกมหมดแล้วนะ แต่แม่เกมเกมมาบังคับให้เกมเลิกกับพี่ด้วยวิธีนี้อีกเหรอ เกม แล้วเกมตอบแม่ไปว่ายังไงอะ ฮะตอบไปว่าอะไร
เราเลิกกันเถอะพี่หนอน ถ้าแม่เกมยังเป็นแบบนี้อยู่ เกมคงคบกับพี่ไม่ได้
ก็ไหนเกมเคยบอกว่า เรื่องของพี่กับเกมอะ อยากให้มันเป็นเรื่องของเราสองคน เกมให้พี่หนีแม่พี่มาอยู่กับเกม แต่พอพี่มาอยู่กับเกมอะ เกมก็แต่ฟังแม่ของเกมไม่เคยสนใจความรู้สึกของพี่เลยอะ เกม ทำไมเกมไม่ลองพยายามทำให้มันเป็นเรื่องของเราสองคนจริงๆอย่างที่เกมเคยพูดเอาไว้ล่ะฮะทำไมอะเกมทำไมอะเกม
แล้วพี่หนอนจะให้เกมทำยังไงอะ ฮะ บอกเกมมาดิ เกมไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม และเงินเดือนพี่หนอน ก็คงไม่พอจ่ายค่าเทอมให้เกมหรอก
พี่จะหาเงินมาจ่ายค่าเทอมให้เกมเอง พี่จะทำให้เขาเห็น ว่าพี่ดีพอที่จะคบกับเกม
มันจะทำได้จริงเหรอพี่หนอน เกมว่าอย่าเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอก
เกม
ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ชื่อหนอนค่ะ
มึงเป็นใครมึงมาหอมแก้มแฟนกูทำไมนี่พี่ไม่ได้มีอะไรกับมันจริงๆใช่ปะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆ